ค่ะสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ดเยาว์ ชาแนลเหมือนเดิมนะคะ มีคอมเมนต์มาว่าให้รีวิวบ้านเรือนไทยภายภายในเนาะค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่งกันเลยนะคะว่า ภายในมันงดงามตระการตาส่ำใดค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาเขาไปเบิ่งข้างในกันเลยค่ะ ว่ามันงามส่ำใดพี่น้องมาขึ้นบันไดไปเลยค่ะ ขึ้นบันไดมากก็จะมีเนี่ยค่ะ จะมีมานางเอ้ยระเบียงนางหน้าบ้านระเบียงนางหนึ่งสองสามสามจุดนะคะเข้าประตูมากก็จะเป็น เนี่ยก็จะเป็นห้องโถงห้องโถงใหญ่ ก็จะมีหน้าต่างนี่หน้าต่างหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหน้าต่างหกอันนี่เลยเพิ่นก็บอกว่าจะเอานี่ละค่ะเตียงมาไว้หมองนี่ละไว้ให้ปูเพนนอน สุดยอดอยู่ค่ะงามงามงาม อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะเนาะ
ห้องน้ำ
เอาก็จะ
<laughs> ห้องน้ำ ห้องน้ำแหม
เอาเอาเป็นคนไทยเนาะเป็นคนลาวเนาะ
ห้องน้ำมันสะบัดเบิดเรื่อง ตกใจ
อันนี้เป็นห้องน้ำค่ะห้องน้ำก็ถือว่าสวยหรูอยู่นะคะ
ใส่ครับ ตอนนี้ไฟยังไม่ต่อเข้ามานะฮะยังไม่ต่อเข้ามา
แม่นค่ะเดี๋ยวสร้างเพิ่นต่อไฟก่อนตัวนี้ก็จะเป็นไอ
หลังบ้านจะมองเห็น
เป็นหน้าต่างหลังบ้าน ปกติแล้วสร้างเพิ่นบอกว่าส่วนมาก ลูกค้าก็จะเอาแบบเป็นประตูแล้วค่ะต่อขั้วออกไปไหมค่ะแต่ว่า
อ่าอ่า
บ้านในหลังเนี่ยเป็นของปูปูนี่ลุยเนาะค่ะเพิ่นจะอยู่คนเดียวเพราะว่ากินเขาก็ไปกินพุ่นเพราะว่ามีครัวต่างหากอยู่
อือฮึ
นี่ลุยก็เลยเอาเป็นแบบหน้าต่างแบบเนี้ยค่ะ ก็เลยเป็นหน้าต่างแบบนี้ประมาณนี้ค่ะ ถือว่าสวยสวยสมราคาอยู่ค่ะ
สภาพอ่า
ราคาก็สิอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน
หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันอันนี้คือราคาของอ่า
เบ็ดเสร็จพร้อมอยู่ขึ้นอยู่เลยนะคะ
อ่าไม่ใช่คือราคาของคุณยุ้ยนะคุณราคาของนิรุยนะคนอื่นไม่ได้ราคานี้นะครับเพราะว่าเจ้าของกำพลในเรือนไทยน็อกดาวน์คือเป็นแฟนคลับของ
น้องค่อยบอกไม่ใช่กำพลนะ
นิรุยชาแนล ฮะ
ไม่ใช่ร้านกำพล
อ้าวร้านไหนอ่ะ
ไม่รู้
อ้าวก็เขาบอกว่าลำพลกำพลอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ลำพล
อ๋อเหรอ
น่าจะเป็นอะไรอ่ะ ชื่อเพจร้านน้องไอติมอะไรนี่แหละ
อ๋อเหรอเหรอ
เออไม่ใช่กำพลนะไปถามน้องไปแล้ว
อ๋อ ไม่รู้ดิว่าคนส่งมาวันนั้นคือเป็นกำพลไง
เดี๋ยวเราไปเบิ่งบรรยากาศโดยรอบกันเลยนะคะแล้วก็จะพาไปเบิ่งรีวิวครัวทาสีแล้วเรียบร้อย
ครับครับผม ครับผม
เดี๋ยวไปเบิ่งครัวกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศโดยรอบๆนะคะ อันนี้ก็เป็นดอกไม้เขาเรียกอย่างลีลาวดีที่เราไปซื้อมานะคะซื้อมาหมู่บ้านแต่ว่าเรายังเอาลงเปียงมาทันแล้วนะคะ
แมน
เนี่ยสวยบ่ค่ะ อันนี้คือต้นแพงพวยโอ้ย
เออละแท่งพ้วยละ
เออแพงพวยแพงพวยค่ะ
ครับผม
อันนี้ก็เป็นมะริซอนนะคะเนาะ
มะลิซ้อนแตกใบอ่อนมะริรา
อืมเดี๋ยวไปดูบรรยากาศโดยรอบกันเลยนะคะ เบื้องบ้านเรือนไทยลานค่ะด้านข้างเฮียงงามพี่น้อง
สวยงามมากนะครับ
พี่น้องเอ้ยผัวเมียคู่นี่มาเฮ็ดดอกไม้คอยรูด
เอา
เว้ยกะเว้าไปเนาะ
ดอกไม้ครับละ
ตายแล้วบ้านที่นี่แต่สวยมากเลยนะ
ฉันบอกให้เธอไปเบิ่งเสื้อไปเด็ด
เดี๋ยวจะหาหมองปลูกแล้วว่าจะปลูก
ถ้าถ้าเกาหลองสีมักไปอยู่หูเราเลยนี่
พี่น้อง
ถ้าอย่างเงี้ยหูปั๊บเลย
งามดอก
เล็บหูเล็บหู
เดี๋ยวเดี๋ยวไปถามนิลุยกันก่อนขึ้นบ้านใหม่นี่สิเอาแบบมาร่ำแบบละลาอยู่บ่
ใช่ใช่แฟนคลับที่ถามมาได้คอมเมนต์คอมเมนต์มาเยอะมากเลยว่าทำไมคุณยุ้ยแม่จ้างแผ่วเผา <laughs> ลำกัน
กะแพ้วพ้าวก็จะมาอยู่แล้วพี่น้องแต่ว่าถ้าสิจ้างมาล่ำมากอ่ะมันจะวุ่นวายแหละกะมันต้องไปขออำเภอยากนี่ด้วยว่าจะเอาโฟกซอง
แมนครับแมน แมน ครับผม
โฟกซองเขาจะเล่นปกติสองชั่วโมงถึงสามชั่วโมงแต่ว่าเขาจะจ้างแบบว่าสองทุ่มฮอดหกทุ่มห้าชั่วโมงเลยแบบว่าจ้างขาดโตไปเลยจังสินะไก่เขาเล่นในเฮาอยู่เบิดคืนเลย
อุ้ยเยี่ยมไปเลยครับ
แบบว่าแบบกินดื่มชิลๆอะไรประมาณเนี้ยไม่เน้นแบบว่าโฮเฮฮามากเอาแบบชิลๆกิน
อ่าแมนแมนครับ
เบาๆเย็นสบายตามสไตล์บ้านสวนนะคะ
แมนครับ
ว่ากันยังเป็นช่วงโควิดอยู่นะคะเนาะ
พวกซองดูดีแล้วดูดีมากพวกซอง
เอาก็สิดมค่ะแก
มักเนาะมักลีลาวดี
ไม่ดม
อืม
ลีลาวดีนะห้างน้อง ไปกันไปหาหมองปูดอกไม้
<laughs>
ไปค่ะไปไปไปชมบรรยากาศกันต่อเลยนะคะ
ก็กำลังก่อสร้างอยู่นะครับกำลังก่อสร้างกันอยู่ตอนนี้
ขั้วขั้วขั้วท่าสีอะไรได้พี่น้องเบิ่ง
สีเดียวกันบ้านไหนกับบ้านนี้ด้วย
สีเดียวกันกับบ้านเนี่ยรุ่นชาแนลเลยนะคะ
ไม่มันต้องเป็นสีโทนเดียวกันอยู่แล้วแหละเพราะว่ามัน
แมน
มันดูดูมามองไกลๆมันก็
แมนค่ะแมน
จะได้สวยๆไง
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งลาดกระเบื้องไปไปเลือกมาได้เลยค่ะ
ฮะ
มาเบิ่งลาดกระเบื้องรีราวดีงามบ่
ผู้ใดเรียก
คอยไปเลือกกันนี่รุ่ยมากเหมือนนี่ล่ะ
โอ้ยของเลือกนี่จะมาให้พี่น้องเบิ้งนี่เลย
เอาเบิ่งที่หลังมันงามบ่สนะรีราวดีนะคะ
โอ้งาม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 
งามบ่งามบ่
โอ้งามเลยพี่น้อง
แต่งามตัวนอกกับเบิ่งคนไปเลือกไง
ฮะอย่างก็
โอ้
เนี่ยเบิ้งคนไปเลือกไงฮะ
โอ้เป็นดอกงามค่ะบัดนี้
พวกห่วง
โอ้ยงามงามงาม
คือเบิ้งงามอีกอ่ะเออมันคือจะเป็นมันไม่มันเหมือนสายมิติเลยอ่ะมันสายมิติไหมนี่
สวยมากเลยค่ะ อ๋อมันก็จะประกบกันไง
โอ้สายมิติเลย เป็นเป็นรอยนู่นนะพี่น้อง
สร้างฝ่าสร้างสร้างสีขวดข้อตาย
เนี่ยค่ะสีเฮากับท่าแล้วแล้ว อันนี้สีเฮาก็จะขึ้นแล้วนะคะ แต่ว่าข้างในเพิ่นยังเฮ็ดบ่ทันได้แล้วปานใดเหลือกลัวเหลือไอ้เหลืออ่างเหลือสิ่งน่ะแหมเพิ่นยังเฮ็ดบ่แล้วปานใด เอ้าผู้ใดนี่
เว้ย คนอ้วนพี่น้องคนอ้วน
อ้วนเต้
กินยังไปกินกินยังมากหมดเลย
ไปโรงเรียนเป็นจังได ได้หมู่ได้หมู่หยังเกาะได้หมู่จังไดก็ไปโรงเรียนน่ะ หามันนี่จังไดได้หมู่กระเทยว่าซั่นไปโรงเรียน
เอา
แม่แม่ บอกให้พี่น้องฟังแหน่ได้หมู่จังไดก็ ไปโรงเรียนได้ได้หมู่ผู้หนึงเป็นกระเทยว่าซั่นเขาบอกให้แม่ฟัง
ดอกลีลา
หนาใหญ่หมู่ลูกครับ
ไม่โจ๊กเลย
ทำท่าเป็นกระเทยซื่อทำ
ทำชาเป็นกันเด้อ
เบิ่งลาเบิ่งดอกมัน
ทำท่าก็ได้สมลูก ก็จะมีหมานางมีหมานางนำด้วยค่ะ
หมูเขาเจ้า
จะมีหมานางก็จะเฮ็ดหมานางเป็นล่าวขึ้นมา
อืมครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเบิ่งบรรยากาศ ข้างในกันต่อเลยค่ะ
จะได้ขั้นก้อน ก้อนดาน
อุ้ยอุ้ย คือสวยเนี่ย
ไปเด็ดให้มันขาดแล้วมันเหน็บหูบัดนี้
<laughs> บรรยากาศยามเย็น
ชมดอกไม้ค่ะ ชมดอกไม้ค่ะ สวย
ดอกอะไรครับในช่วงไหมบอกพี่น้องส้มหน่อยสิดอกอีหยังบอกพี่น้องก็ดู
อันนี้ดอกยางคือแม่
ใส่ดอกบาน
ถาม
นี่ดอก
ชื่น
ดอกบานชื่นด้วยแล้ววะ
อ๋อดอกบาน
บานชื่นดอกดาวเรื่อง ดอกพระทานคุณนายตื่นสาย
นี่เบิร์ดเลยครับนี่ครับพี่น้อง
ดอกบานชื่นกำลังจะเป็นดอกพี่น้องพอวันที่สี่ขึ้นบ้านใหม่กับสีดอกเต็มพอดีแล้วพี่น้อง
อุ้ยงาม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 หมดนะ อุ้ยสวยมากเลยนี่
งามค่ะงาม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 
ไม่เจอพี่น้อง
สวยงามมากๆเลยนะคะ ชมบรรยากาศโดยรอบเบิ่งบรรยากาศโดยรอบพี่น้องพระอาทิตย์กำลังสิตกดินแล้ว งามบ่พี่น้องงามบ่ เขากำลังจะเขียวมันถือฝนเนาะพี่น้องช่วงบางหันมันแบบมันแรงแห้งแบบเขาจะตายแล้วพี่น้องอันนี้เขียวแล้วเขียวแล้วกำลังงามถือฝนแล้ว
เขียวซื่อๆบอกหรือเขียวเงาๆ
เออกับบ่ยอมปานใดดอกเขียวอย่างเงาคือจังคนดำคนหยังไปจังซั่นเนาะ
เอา
ชมบรรยากาศโดยรอบพี่น้องเบิ่ง
ใช่สิ ใช่มันตากแดดนี่
บรรยากาศแบบ บรรยากาศแบบ เลิศหรูอลังการเลยพี่น้องเรียนเชิญนะคะเรียนเชิญ FC ทุกคนนะคะผู้ใดสิมาชมบ้านสวนนิลุยชาแนลเรียนเชิญได้ทุกคนค่ะบ้านสวนเฮายินดีต้อนรับทุกเมื่อนะคะ
พี่น้องผู้ใดมีโอกาสแวะมาทาง
แมน
จังหวัดยโสธรนะครับผ่านอำเภอเริงนกทาจะไปมุกดาหารอะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าจะไปนครพนมนะครับผมผ่านมาทางอำเภอเริงนกทา
ผ่านมาแถวนี้ แมน
มีโอกาสผ่านมานะฮะ อ่าแวะมาบ้านสวนนิรุยชาแนลนะครับ ลองค้นหาที่อ่า Google ครับผมอาจจะเจอได้นะฮะ Google ก็น่าจะมีนะครับผม
เพจนิลุยชาแนลก็มี
ปักหมุดหรือว่าอ่า อะไรนะ จี พี เอส หาเจอไหมคุณนิรุย
หาหยัง
บ้านสวนนิรุยชาแนล
ยังไม่เจอหรอก
อันนี้ปักหมุดยังแบบ
ปักหมุดไว้อยู่
ปักหมุดไว้แล้วนะครับผมค้นหาทาง Google เจอเลยนะครับพิมพ์บ้านสวนนิรุยชาแนลนะครับ
มาเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ยล่ะ สูดอากาศได้เต็มปอดบ่คืออยู่กรุงเทพกรุงไทยได้พี่น้อง
พี่น้องเด้อพี่น้องซื้อบ่ได้พี่น้องหาบ่ได้ซื้อบ่ได้พี่น้องต้องสร้าง
ต่อไปยูทูบเบอร์โอ๊ตกับยูทูบเบอร์เย้ากับสีสางต่อไปพุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ได้แสน sub ขึ้นนี่รุ่ยก่อนนะคะสา
สาธุครับไปได้แสนซับ
ธุพี่น้องพี่น้องก็ติดตามกดติดตามไปหลายๆคนนะเด้อค่ะให้ช่องน้อยๆนี่นะเด้อ
เจ้าว่าอยู่มือไปไหว้นั่นคือบ่พาโอ๊ตเย้ามาอั่นขอพรนำแหน่ว่าซั่น
โอ้โหสิไปอยู่พี่น้องสิมีโอกาสสิไปครับครับ
พาไปนะเด้อ
ศักดิ์สิทธิ์แท้ครับผมภาคอีสานนี่
ถ้าบ่มีพี่น้อง FC ทุกๆคนก็สิบ่มีโอ๊ตแย้วในมื้อนี้นะคะ อู้บรรยากาศดีแฮงเบิ่งอันพระอาทิตย์กำลังตกดินแหม
หาซื้อบ่ได้พี่น้องกินไอแบบนี้หาซื้อไม่ได้นะครับที่กรุงเทพไม่มีนะครับผม ผู้ใดยุ่งเทพก็หรือว่าต่างอยู่ต่างที่ที่บ่อ่าห่างจากบ้านไปไกลก็คงจะขึ้นฮอดบ้านนะพี่น้องเนาะได้เบิ่งคลิปมันสิก็เข้าใจพี่น้องนะครับ
ตอนนี้ก็ได้ถึง หนึ่งหมื่น sub แล้วนะคะ
เออแม่นก็ ขอบคุณพี่น้องครับผมขอบคุณหลายๆพี่น้อง
แม่นค่ะเฮา อั่นโอ๊ตยาวก็ขอบคุณขอบคุณ FC ทุกๆคนนะคะแล้วก็ขอบคุณอันอิหยังก็คือเน็ตไอดอลเออสิว่าเน็ตไอดอลอีกแล้วเนาะ <laughs>
เน็ตไอดอลมาให้เจ้าทีหนึ่งเลย
เน็ตไอดอลก็มีแพรวพราวแล้วก็พยาบาลฟินแลนด์แล้วก็อันนิลุยชาแนลนะคะถ้า
ครับผม
บ่ทันได้เป็นเน็ตไอดอลดอก
บ่มี ถ้าไม่
ฝากฝากช่องน้องใหม่ช่องนิลุยชาแนลแหน่เด้อจ้า
แม่น อีกแล้ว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 เด้ออีกแล้วเด้ออันถ้าบ่มีน้องยุ้ยนิลุยชาแนลบังคับเฮ็ดก็สิบ่เฮ็ดเด้อพี่น้องเพราะว่าบ่รู้จักเดะแต่กี้เฮ็ดแล้วสิเฮ็ดแนวใดเฮ็ดจั่งใดคนจั่งสิเบิ่งแหมก็บ่รู้คือกันเนาะก็น้องก็จะบอกจั่งซั้นจั่งซี้เอาอิหยังเนาะบัดนี้ทางพู้น
แม่นครับ แม่นจังบ้านนี่
ทีมงานเอิ้นไปเฮ็ดเวียก
ทีมงานบ่าวนอนหน้าก็เป็น <laughs> โอ้ย
เขาบอกว่าโอดอู้ นั่นเขาบอกว่าโอดอู้
ข้าเจ้าว่าข่อยอู้แล้วพี่น้องบ้านนี่
อื
โดนอะไรบอกกับเมียรำคาญไปเลยพี่น้อง
ม คันอยู่ไกลเมียนั่นเว้าคือคือดอก คันเมียไปใกล้แล้วเว้าม่วนม่วนเดะ อั่น คุณต้อมนิลุยชาแนลนั่นน่ะ
ครับผมพี่น้องสำหรับตัวนี้ก็หนึ่งหมื่น subscribe แล้วนะครับผมขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ
ขอบคุณจากใจ
ถ้าบ่มี FC ทุกคนก็สิบ่มีเราในมื้อนี้เดะ
แมนครับแมน
มื้อหนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นไปตลาดเนาะ มีอั่น มี FC มาทัก เพิ่นดีใจแรงพี่น้อง จากที่แบบว่าเราไปหั้นไปนี่บ่มีผู้ใดรู้จักเราเลยเดะ
<laughs>
แล้วก็มีคนทักว่าโอ๊ตเยาว์ ชาแนล จั่งซี้แหม แบบมีความรู้สึกแบบดีใจแรงเดะพี่น้อง
เพิ่นควักนะเพิ่นควักอยู่แต่อันอ้ายอ้ายข่อยตกใจเอ้าควักอีหยังเนาะบัดนี้มีหยังเนาะบัดข่อยไปเฮ็ดอิหยังเขาเจ้าร้านเขาเจ้ามุนอยู่บ่เนี่ยยางไก่
<chuckles>
อันข่อยเบิ่งเจ้าอยู่เด้อเพิ่นอ๋อครับครับขอบคุณครับข่อย <laughs> ตกใจข่อยดีใจได้ข่อยอะไร
คือบ่ถามเพิ่นแหน่เพิ่นคือจำได้ จำได้หม้องใด หม้องแข้วบ่หรือจั่งใด
อีแม่ละว่าถามอยู่เอ้าเราก็จำได้บ่เห็นว่ามันจำมองเขียวข่อยได้บ่แม่นี่เนาะ <laughs> อีแม่ก็หัวเลย
จำหม้องแข้วหว่องได้บ่ แฟนคลับบอกมาอยู่เดะว่าได้หมื่นซับแล้ว ได้เงิน YouTube แล้ว มีการโทรมาพร้อมว่า อั่น ที่โทรมาหาไอ้นิลุยน่ะ ข้อยเป็นคนรับนะ เพิ่นว่า อั่น น้องเยาบ่จ้านี่ว่าซั้น แม่นจ้า ก็เลยว่า อั่น ได้เงิน YouTube แล้วก็ให้บ่าวโอ๊ตไปใส่แข้วแหน่เด้อค่ะว่าซั้น <chuckles>
เราเป็นไผ่ เราเป็นผู้จังได
ข้อยบ่รู้คือกัน
ครับพี่น้องมีโอกาสที่ไปใส่นะครับ
คือจั่งเลาว่าผัวมึงเขียวว่อง
โอ๊ย ก็บ่ล่ะ อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องโอ๊ดเยาว์ ชาแนล ด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ช่อง
ครับผม
ฝากช่องน้องใหม่นิลุยชาแนล
น้อยๆแหน่เด้อค่ะ
แม่นะ
นำเด้อจ้า
<laughs> ขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้เรา กดติดตามให้พวกเรา ตอนนี้ถึงหมื่นซับแล้วเดะ ยามใดน้อสิได้แสนซับคือไอ้นิลุยชาแนลน้อ
ก็ต้องเบิ่งกันไปโดนๆพี่น้องหากันไปโดนๆพี่น้องจะสิฮอดเร็วๆ
อั่น เบิ่งให้ฮอดแสนซับเร็วเร็วเด้อค่ะ คุณโอ๊ตจั่งสิได้ไปใส่แข้ว
อุ้ย
ก็จั่งสิได้หล่อนำบ้านเขาแหน่
เอาถ้ารอมาผู้สาวมักเลย
โอ๊ย มักโลด ค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะขอให้ FC ทุกคนสุขภาพแข็งแรง
ครับผม
ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับผ ม